ส่งสายไปในที่ต่างๆ สติคุมจิตไม่อยู่ มันยังเคยฟุ้ง คนที่มีสติแล้ว มันลงปัจจุบัน ไม่ได้ส่งสายไปที่ไหน เรื่องสติคุมจิต อยู่นิ่งแน่ว ในที่แห่งเดียวแล้ว ย่อมรู้ตัวอยู่เสมอ ทำอะไรผิดทำอะไรถูกทำอะไรดีชั่ว ทำยากละเอียด รู้ตัวอยู่ทุกขณะ คนเราถ้ารู้ตัวอยู่เสมอเสมอแล้ว มันก็ไม่กล้าทำความชั่ว คนที่ตั้งใจจะทำความดี ตั้งใจหมายความว่าตั้งสติเอง ตั้งใจก็คือตั้งสติเอง จะทำความดีต่อไป ความชั่วก็หายไป หากความชั่วเข้ามาแทรกซึมเข้ามา ในขณะที่ตั้งจิต นั่นก็รู้ตัวอยู่ ทำชั่วไม่ได้ คนที่เผลอสติหลงลืมสติ ตั้งสติไม่อยู่ ตามรู้ไม่ตามรู้เท่าทันจิต เรียกว่า ตามรู้ ไม่ใช่รู้เท่า มันตามรู้กับรู้เท่ามันต่างกัน มันตามรู้นั้น มันไปแล้วจึงค่อยรู้ อย่างว่าความโกรธเกิดขึ้นมา มันวูบไปแล้วจึงค่อยรู้ แต่ก็ยังดีอยู่ถ้ารู้ตัว แต่มันไปซะก่อนจึงค่อยรู้ตัวมันจึงค่อยรู้มัน ถ้ารู้เท่าแล้ว มันรู้ แต่เมื่อจะไม่เกิดมันจะเกิดก็รู้ นั่นเรียกว่ารู้เท่าคือมันเท่าตัวมันเอง มันไม่เกินกัน ไม่เกินกันไม่บกไม่พร่องไม่พอดีพอดีกัน จึงว่ารู้เท่าอยู่คงที่ คนเรามักจะตามรู้ ตามรู้ก็ยังดีอยู่ ดีก็ไม่รู้ตัวเลย การที่จะหัดสติให้รู้เท่า ไม่ใช่ของง่ายๆ พระพุทธเจ้าท่านเทศนาสอนตัวสติตัวเดียว ธรรมทั้งหลายเทศ พระองค์เทศอยู่45 พรรษา รวมในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทก็คือผู้มีสตินั่นเอง มีสติรู้มือรู้ตัวอยู่ทุกเมื่อ สติชาครโต ตื่นอยู่เสมอรู้ตัวอยู่เสมอ ไม่นอนหลับไม่นอนหลับ แค่หลับอย่างธรรมดา นอนหลับเลยคือไม่รู้ตัว เราเพลิดเพลินสนุกสนาน ตั้งแต่เป็นหนุ่มจนกระทั่งแก่ จนกระทั่งลืมจนกระทั่งเฒ่า ไม่รู้ตัวสติเลย ไม่ทราบไปไหน เมื่อไม่รู้สติ ไม่มีสติ ก็ทำไปอย่างนั้นเนี่ย ทำกิจการงานอะไรต่างๆก็ทำไปตามเรื่อง ผิดก็รู้จักผิดถูกก็รู้จักถูกแจ้งแต่ว่าสติไม่รู้ตัว สติไม่รู้สึกเลย ถ้าสติรู้สึกตัวอยู่นั้น จะต้องจ้องดูอยู่เสมอเสมอ จิตมันคิด อะไรก็จ้องดูอยู่ มันนึกมันสงสัยก็จ้องดูอยู่นั้น เมื่อมันอยู่คงที่แล้ว มันไม่ไป มีความรู้สึกอยู่ แต่หาไม่คิดไม่นึก รู้สึกเฉยๆสิ่งต่างๆมากระทบมันก็ไม่รู้ตัว รู้ตัวอยู่สิ่งต่างๆมากระทบแต่ว่าไม่ส่งไป ไม่ส่งไปตามอารมณ์นั้น มีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลา รู้ตัวมันอยู่ แต่ไม่ส่งไป อันนี้เรียกว่า สติอยู่เฉยๆถ้าหากว่า จิตมันรวมเข้าไป เป็นภวังค์แล้วมันเข้าถึงสมาธิ รวมวูบเข้าไปแล้วหายหมด ไม่มีอะไรทั้งหมด ความคิดความอ่านก็ไม่มี ความนึกก็ไม่มี มันจะนึกสงสัยไปมาไม่มีทั้งนั้น คิดก็ไม่ออก แต่หากรู้ตัวอยู่เฉยๆรู้ตัวมันอยู่เฉยๆ อันนั้นมันเป็นบางครั้งบางคราว ไม่ใช่เป็นตลอดเวลา ตรงนั้นแหละ จึงเรียกว่าภาวนาเป็น เข้าถึงตรงนั้นแหละจึงเรียกว่าภาวนาเป็น ถ้าถึงตรงนั้นแล้ว อธิบายธรรมะ เข้าใจดี เพราะธรรมะมันออกมาจากนั้นหมด มาจากใจนั่น คือใจนั่นเรียกว่าใจกลาง คำว่าใจว่าใจหมายความถึงความเป็นกลาง ไม่เป็นบาปเป็นบุญ ไม่คิดดีคิดชั่ว ไม่ส่งออกนอกในอะไรต่างหมดทั้งหมด แต่มันรู้ตัวอยู่ รู้ตัวมันเอง โดยอัตโนมัติ อันนั้นเรียกว่าใจใจคือของกลาง ใจของกลางนี่แหละ มันจะออกมาเป็นจิตคราวนี้ มันจะส่งสายไปมาสารพัดทุกอย่าง คิดนึกนู่นนี่ต่างๆปรุงแต่งนู่นนี่ ออกไปเยอะแยะ พอปรุงแต่งไปมากๆ เลยหนีจากหลัก หนีจากหลักธรรมะนั่น เลยไม่เข้าถึงหลักสักที เหตุนั้นผู้คนทั้งหลายนั้น ลืมหลัก แต่เกิดมาไม่เคยเข้าถึงใจเลยสักที มีแต่อยู่กับจิตนี่เท่านี้ วุ่นวายส่งไปมา ท่านอุปมาเปรียบเหมือนกับ ลมหรือเปรียบเหมือนกับ วังวน วนอยู่นั่นเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรแล้ววังวนของพระองค์จะเทศนา คือตามตาตามหูจมูกลิ้นกายใจ นี่แหละวนอยู่ที่นี้เรียกว่าจิต จิตมันวน มันออกจากตาก็ไปหาหูออกจากหูก็หาลิ้นกายใจ เดี๋ยวก็กลับมาของเก่า หรืออาจจะสับกันก็ได้ สับหน้าสับหลังก็ได้ ตาแล้วไปจมูกไปลิ้นไปกายนู่นไปนั่นก็ได้ วนวนวี่วนวายสารพัดทุกอย่าง ไม่เป็นรสเป็นชาติอะไรเลย วุ่นวายอยู่ตลอดเวลา มันวน มันไม่เข้าถึงความสงบ มันไม่เข้าถึงใจ ไม่เข้าถึงของกลาง ที่พระองค์จะเทศนาว่าพระวาพระเวการเทศนา มันภพต่างๆภพน้อยภพใหญ่คือมันไปติดในสิ่งต่างๆนั่นแหละเรียกว่าภพ ตายแล้วเกิดตายแล้วเกิด วันหนึ่งนับไม่ถ้วน จิตมันไปติด ไปติดนู่นไปติดนี่สารพัดทุกอย่าง มันไม่วาง มันไม่เข้าถึงของกลาง มันไม่เข้าถึงความสงบ ภพน้อยภพใหญ่ ภพน้อยอันนี้นะภพใหญ่นั้นตายแล้วไปเกิดเรียกว่าภพใหญ่ ในคตินั้น เกิดดับเกิดดับอย่างนั้นตลอดเวลา คือไปยึดนี่ยังไม่ทันอะไรไปยึดนู่นแล้ว ยังไม่ทันไม่ทัน รู้เรื่องอะไรไปยึดนู่นเองอีกแล้ว แวบแวบอีกอย่างนั้น นี่ว่าภพน้อย ภพใหญ่เนี่ยยึดจริงๆจัง พอแตกพอดับมันก็ไปเกิด ในที่ยึดนั่นเลย คนเราเกิดมาอย่าเข้าใจว่าเราเป็นผู้ใหญ่ มันตั้งเด็กดีๆนะ แวบแวบแวบ มีหลักมีเกณฑ์อะไรเลย คิดนึกสงสัยคิดหน่นคิดนี่อยู่ตลอดเวลา คิดเป็นเรื่องเป็นราวนั้น เป็นเหตุเป็นการเรื่องราวต่างๆเป็นบางครั้งบางคราว แต่อันส่วนปีกย้อยเล็กๆน้อยๆนั้น มันแยะจะนับไม่ถ้วน เทศนาพระองค์เทศนาตอนนี้ว่า เกิดมาตั้งร้อยปีพันปีก็ตาม ถ้ายังไม่ท่านรู้จักความเสื่อมความสิ้น ของสังขารร่างกายตราบใดแล้ว ร้อยปีพันปี ก็ไม่เท่าคนเกิดมาวันเดียวแต่รู้จักความเสื่อมความสิ้นของสังขารร่างกาย คือพิจารณาเห็นความเสื่อมความสิ้นความดับไปของกาย การเห็นความเกิดความดับ มันรีบเร่งทำความเพียรแปลว่าไม่ประมาท มันหาทำคุณงามความดี จะทำทานรักษาศีลเมตตาภาวนาก็รีบทำ มันเรียกว่า ความไม่ประมาท เพราะนั้นประมาทความไม่ประมาทอันหนึ่ง รีบทำความดีใช่ท่านเห็นตัวจะตายแล้วก็รีบทำความดีใช่ นั่นเรียกว่าความไม่ประมาท ถ้าเห็นตนจะตายจะแตกจะดับ รีบรักษาศีลใช่ เห็นตนจะแตกจะดับรีบภาวนาใช่ รีบรักษาใจไว้ใช่ มันความไม่ประมาท เห็นความตาย รีบทำความชั่ว อันนั้นเรียกว่าความประมาททำความชั่วจนไม่ลืมตัวเรียกว่าประมาท คนเราเกิดมาในพุทธศาสนานับถือพุทธศาสนาทุกคน ละชั่วทำดีทั้งนั้น ปฏิบัติละชั่วทำดีทั้งนั้นต้องการอยากจะดีถึงแม้เป็นโจรเป็นขโมยก็ช่าง เวลาจวนตายนึกถึงความดี ต้องนึกถึงคุณพระคุณเจ้า อยู่ดีๆไม่เอา เหตุนั้นจึงว่า ความดีนั้นเป็นจุดหมาย จุดหมายปลายทางของพุทธบริษัท ถือศาสนามานมนานแต่ปู่ย่าตาทวด ถึงแม้ไม่เข้าวัดฟังธรรมไม่รักษาไม่เข้าวัดฟังธรรมไม่รักษาศีลก็ตามเถอะ ต้องมีนิสัยติดตัวอยู่ตลอดเวลา มาละชั่วทำดี รีบเร่งทำคุณงามความดีติดอยู่อย่างนั้น ในเวลานี้ เราทุกคนรู้สึกตัวแล้วตื่นตัวแล้ว พากันรีบเร่ง ค้นขวายหาคุณงามความดี จึงตั้งสติให้มั่น รักษาจิตของตน ให้แน่วแน่ เพื่อรักษาไม่ให้ ไปทางชั่ว หลงไหลไปทางชั่ว เพียงแต่รักษาสติเท่านี้แหละ ไม่ต้องละไม่ต้องอะไรไม่ต้องทำบุญทำทานอะไรแล้วมีสติทุกเมื่อเท่านี้แหละเป็นพอแล้ว มันความ ดีที่เราจะต้องทำนั้น ตรงนี้แหละรักษาสติตรงเดียวเดียวตัวนี้แหละ มันหากเป็นไปเองดอก ของเล็กๆน้อยๆนั้นมันออกไปจากนี้ นี่วิธีรักษาจิตของเราคือตั้งสติกำหนดจิต เท่านี้แหละไม่อื่นไกลอะไรหรอกครั้งเมื่อเราฟังนี้แล้ว ถ้าหากจะคิดสรุปรวมพุทธศาสนาทั้งหมด องค์เทศนาทั้ง45 ปีรวมลงมาตรงนี้ แล้วไปฟังที่ที่ไหนก็เอาเถอะเขาจะเทศไหนก็เอาเถอะ พอสรุปใจความแล้วรวมมันแห่งเดียวนี่ทั้งนั้น ภาวนายุบหนอพองหนอแล้วพิจารณาสมาละหัง พิจารณานาปานสติลมหายใจเข้าออกพิจารณาพุทโธพุทโธ เอาเถอะนั่นก็หมดทั้งปวง รวมลงมาแล้วก็ตั้งสติให้เป็นสมาธิอันเดียว ถ้าหาก ไม่ตั้งสติไปเป็นสมาธิไม่เป็นประโยชน์ เพราะนานก็เป็นประโยชน์ มีพระองค์หนึ่งท่าน สมัยท่านพุทธกาล ไปภาวนาอยู่ริมสระ น้องยางกินปลาเท่านั้นน่ะ เอาเป็นอารมณ์ ไปน้องยางกินปลาน้องยางกินปลาเท่านั้น ไม่ภาวนาลง หลังท่านมองเห็นแสงไฟ แสงเทียนมัน จุดขึ้นมาก็ ลุกโผล่ขึ้นมาแล้วย้อนยับยับยับลงไปก็แค่ที่จะดับแล้วก็ลุกโผล่ขึ้นมา ท่านก็เอาพิจารณาเป็นอารมณ์ก็ได้สำเร็จแล้ว จึงว่าอะไรก็เอาเถอะ ท่านถ้าหากว่าจิตรวมได้แล้วก็ใช้ได้ทั้งนั้น ก่อนที่จิตจะรวมต้องพิจารณาเข้าในอย่าออกไปนอก ผู้พิจารณาหนึ่งอันหนึ่ง ไม่ใช่เอาพุทโธไม่ใช่เอา สมาธิหังไม่ใช่เอา ยุบหนอพองหนอ อันนั้นเป็นเครื่องล่อ ให้จิตมาอยู่ในที่นั้นแต่เวลาเอาอีกอันหนึ่งต่างหาก มันพูดยากเหมือนกันนะ พูดไม่ถูกแล้วถ้าใครจะทำอะไรใครจะทำยังไงก็เอาเถอะ มันพูดของใครของมันหรอก ที่จะจับเอาตรงนั้น จับเอาด้วยวิธีใด ที่จับเอาผู้นึกผู้คิด ผู้รู้สึกนั้นจะจับด้วยวิธีใด มีแยบคายอะไรกันเพราะส่วนตัวตรงนั้น บอกกันไม่ได้ เรียกว่าธรรมะ ที่เราฝึกหัดปฏิบัติมันยากพูดยากเหมือนกัน พูดไม่ถูก เวลามันเป็นเองแล้วยังค่อยพูดถูกเรื่องอันนั้น อย่างพูดให้ฟังนี่ก็ดี ที่พูดให้ฟังในเดี๋ยวนี้นะ ยังไม่ทันเป็นไม่เข้าใจ ท่านหากว่าเป็นสมาธิภาวนาแน่วแน่ลงไปแล้วโอ้ท่านพูดว่างั้นเป็นงั้นหรอกมันเป็นอย่างนี้เองท่านพูดนั้นเมื่อนั้นเวลานั้น เกิดความรู้ขึ้นมา เหตุนั้นจึง เป็นสิ่งที่ควรพากันกระทำอายุอานามของเราก็เรียกว่าแก่มาพอสมควรแล้ว ทุกคนควรระลึกคิดถึงความตาย สำรวมจิตใจให้ เป็นสมาธิ สำรวมใจให้อยู่ คงที่ สำรวมใจให้ได้จึงจะเป็นใจของเรา ถ้าสำรวมใจไม่ได้ก็ได้ชื่อว่าไม่ใช่ของเรา เราอยู่ในบังคับของใจถ้าหากเราสำรวมใจได้เรียกว่า เราบังคับใจได้ ก็เป็นว่าใช้ได้ เอาละตอนนี้